Oke, tadi
สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองกันนะท่านผู้ชมเนาะ มารูปให้ผมหน่อยถ้างั้น แต่ผมไม่ถ่ายให้เห็นหรอกแต่มารูปให้ผมหน่อยรูปที่เดิม ขอแม่ก่อน นี่ครับแป้งหรือว่าจะเอาที่ใหม่ที่ใหม่ก็ได้หรือว่าจะเอาที่เดิม เอาตรงไหน ชอบตรงไหน เดี๋ยวมาดูกันนะท่านผู้ชมว่า เราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมวันนี้เราก็ มาขอแม่ ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ ขอสองตัวตรงๆนะแม่นะคลิปนี้ เห็นไหม เห็นไหม เห็นเลขอะไร <laughs> เอาดูในหน้าจอโทรศัพท์ก็ได้ครับ
เห็นหน้าจอ75มันเลขเก่าออกไปแล้ว
เห็นอะไรนะ เห็นเลขอะไรนะครับ
75ออกไปแล้วนะ
เห็น75บอก มันก็ไม่แน่นะมันออกอีกก็ได้ ในเลข7อยู่ตรงไหน ลองมาชี้ดูสิ ไหน
มันก็
ผมยังไม่เห็นเลยนะนี่ <laughs>
ล่าง
เห็นไหม ไหนเกตอยู่ตรงไหนมาชี้ให้ดูหน่อยสิ
ไม่ชัดนะ คล้ายๆเลย
ไหนยังไม่เห็นตัวเลขเลยนะ ผมน่ะยังไม่เห็นตัวเลขเลย ตัวเลขอยู่ตรงไหนผมยังไม่เห็น ลองมารูปดูสิ รูปเลยเพราะว่ามันมองไม่เห็น สาธุแม่ปรากฏตัวเลขให้ด้วยเด้อ ระวังเสี้ยนปักมือนะ เดี๋ยวมาดูนะครับท่านผู้ชม จะได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ แต่วันนี้มือมหาเฮงนะท่านผู้ชมมาช่วยถูช่วยรูปนะท่านผู้ชม แม่ปรากฏตัวเลขให้เห็นด้วยนะครับ สองตัวตรงๆนะแม่นะ เห็นไหม ไหนตัวเลขผมยังมองไม่เห็นตัวเลขเลยนะนี่ ยังไม่เห็นเนาะยังไม่ขึ้นใช่ไหม
ครับยังไม่ถึง
เอาไปรูปใหม่ดูสิ รูปใหม่ดู รูปจนเห็นตัวเลขอะค่อยวางดูสิ จะเห็นไหม สาธุแม่ตะเคียนทองช่วย เขียนตัวเลขให้ด้วยนะครับ ไปเห็นตัวเลขนะเพื่อแฟนช่องคนเลข ช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง มีไหม ตัวเลขน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้เนาะ นี่เลขอะไรนี่ มันเลข5เนาะ ใช่5ไหม เห็นไหมในจอโทรศัพท์ เลขอะไร มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ แม่จ๋าช่วยเขียนให้ชัดๆหน่อยเด้อแม่เถอะ คนจะได้มองเห็นนะแม่นะ เนี่ยแต่เหมือนตรงเนี้ยมันจะมีตัวเลขนะ มันจับกลุ่มกันอยู่แต่มันยังไม่ชัดเนาะ มองเห็นตัวไหนนี่
ยังไม่เห็นเลยครับ
ยังมองไม่เห็นตัวเลขบ่
ครับครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว สาธุแม่ตะเคียนทองเดี๋ยวลูกขอรูปดูเนาะ ตรงนี้นะมันจะมีเสี้ยนเนาะ ตัวเลขน่าจะอยู่ตรงนี้เนี่ยตัวเลขอยู่ตรงนี้นะ แต่ยังไม่ชัดเนี่ยตรงนี้ มันเลข25เนาะ
ครับ
เนี่ยเลข5ใช่ไหมอันนี้เลข2เนาะ
ครับครับไกล
อันนี้5เนาะ
ครับ
อันนี้2ยังไงก็2ตัวนี้ผมว่านะ ใช่ไหมดูสิ อันนี้เลข5นะผมว่านี่ อันนี้เลข2เนาะ
ครับ
5225เนาะ ใช่ไหม อันนี้เลขอะไรเดี๋ยว อันนี้มัน 8เนาะ
เออมันเป็นใช่ มองอย่างหนึ่งก็คือเลขสองเหมือนกัน
อันนี้มันเลข2ไม่ 2ก็ 8เนาะตัวเนี้ย
ครับเลขสองเลย ใช่ครับเลขสองก็ได้
ไม่2ก็8
เลขสองก็ได้
อันนี้5เนาะ
ครับ
น่าจะ2552หรือ85เนาะ
ครับ
8558หรือ2552แหละตรงนี้ เดี๋ยวลองรูปดูอีกนิดนึงที่ อ๋อตรงนี้เป็นเลข2เนาะ
ครับ
2จริงแหละตัวนี้นะ2แหละตรงเนี้ยตรงนี้เลข2ไม่ใช่8หรอกเป็นเลข2แต่ตรงนี้5เนาะ
อืมครับ
ตรงนี้5อันนี้2แหละถูกแล้วอันนี้2552แหละ เนี่ยตรงนี้เลข5เนาะ
ใช่ครับผม
2552นะท่านผู้ชม ตรงนี้เนาะเห็นเหมือนกันหรือเปล่าครับ แคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันหรือเปล่า2552นะครับท่านผู้ชม น่าจะ2552ไม่2552ก็8558นะท่านผู้ชม แต่น่าจะเป็นเลข2เลยเนาะ น่าจะเป็น2แหละ2552เลยท่านผู้ชมถ้าแอดมินตาไม่ฝาดเนาะ น่าจะ2552นะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะครับ2552นะท่านผู้ชมเนาะ น่าจะใช่แหละ2552ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะบอกท่านผู้ชมว่า บางทีก็เหมือนเลข3มาตัวนี้นะ มาดูซิว่าใช่ไหม มันเพิ่งขึ้นอ่ะ ตัวเลขตัวนี้มันเพิ่งขึ้นเมื่อกี้เองเนี่ย เนี่ยดู เนี่ยตรงเนี้ย
ใหญ่ๆเลย
เหมือนเลข3เนาะ
ครับใหญ่
มัน 23เนาะ
ครับ
เนี่ย23แหละผมว่ายังไงก็23ตรงนี้ ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมี 3ตัวเรียงกันนะคราวเนี้ย
ตัวใหญ่ ครับครับ
มันเป็น2 3 5นั่นน่ะ2
ใช่
3 5 2 3 3 2นะท่านผู้ชม3553 2552นะท่านผู้ชมตรงจุดนี้เนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ